อันนี้ดักไว้ก่อนเลยผมถ่ายคลิปนี้เมื่อตอนวันที่ 26 นะเผื่อมีคนมาเม้นบอกว่าก๊อป Official TV ฝากไว้แค่นี้แหละชมคลิปให้สนุกครับ
ไม่คือมันจะโหวตไงมันจะให้โหวตว่า ใครใครได้โหวตเยอะสุดอะไรเงี้ยถ้าใครได้โหวตเยอะสุดก็ได้กระทืบคนโหวตน้อยอะ
โอ้เพื่อนโอ้โหวันนี้เราก็กลับมากับเกม Roblox กันอีกแล้วนะเพื่อนไอ้เหี้ย
เกมที่เรารัก
ที่เราจากกูไม่ได้เล่นมาตั้งนานอ่ะ Roblox อ่ะโคตรคิดถึงอ่ะแล้ววันนี้กูก็พามึงแบบนี้ไงเพื่อนเรียกว่าแบบใครแบบคือแบบ
กูว่า
anime girl ที่ดีที่สุดในโลกอ่ะ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย
คน
มึงดูภาษาดิ
ไอ้นี่มันรูปมันเป็น มันเป็น
โอเคเพื่อนเรามาเลือกกันดีกว่ามาเรามาเลือกกันดีกว่ามา
มันก็ อนิเมะที่คุณชอบ
เอมิเลียกับโมนิก้าใครคือโมนิก้าวะมึงรู้จักปะ
มันนิกะมันเป็นเกมจากโดคิโดคิอะไรสักอย่างอะมันเป็นตัวละครจากเกมใช่
อ๋อ
อ้าวโดน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเลือกเสร็จแล้วแบบก็ต้องลุมอ่ะลุมเนี่ย
ไอ้พวกไม่รู้จัก เออ
เฮ้ยแบบสร้างความร้าวฉานอ่ะ
ใครแพ้โดนกระทืบอะ เฮนาตะ
อะไรอ่ะเฮ้ยฮิตา เฮ้ยอุ้ย comedy มึงเลือกเหี้ยอะไร
อุ้ย กูไม่ได้ดูคุโมริ
เอาฮิตาแล้วกันนะ comedy มันแบบ ขี้กลัว โอ้เพื่อนเราชนกลุ่มน้อยเพื่อนเราชนกลุ่มน้อยมัน
เด็กตัวประกอบ สู้สู้สู้ ตัวฮินาตะ ตัวฮินาตะ
ฮิตาเบ้ไอ้พวกการไปชนกลุ่มน้อยวะโอ้เฮ้ยหัวส้ม
ไอ้ ไอ้
จากแฝดห้าสนเดะเอ้ยมึงเชื่อป่ะคนเลื
อุ้ยโอ้โหซึนาเดะดีวะ
อกซ้ายไปคนเลือกเหมือนเดี๋ยวกูเลือกซ้ายเลือกนี่เหมือนสนเดะ
มันต้องซึนาเดะดีวะ
เออมึงดูเห็นไหมมันเดินไปฝั่งนู้นหมดแล้วอ่ะ
เฮ้ยสูสี
ไม่
สูสีอยู่
เพื่อน
เราแค่ใช้ skill ในการสู้เว้ย
โอ้ยโดนว่าเอ้ยกูโดนลุมอ่ะ
เฮ้ย กูสู้เพื่อซึนาเดะอยู่
ดูฟังวีมันฟังดูวีจะเพื่อนสู้เพื่อนสนเดะ
เอ้ยนี่ไงกูจิ้มเป็นตัวหนึ่ง
ตายหาแล้วมัน
สู้เพื่อซึนาเดะสู้เพื่อซึนาเดะ
เฮ้ยหนึ่งเอ้ยหนึ่งลุมสองวะเนี่ยเอ้ย
สู้เพื่อซึนาเดะสู้
แฟนเช่าซูมิกับโอ้โทกาฮิมิโกะโอ้
อุ้ยโอ้โหโซกะเลยวะ
damn bro damn bro damn right bro damn right อ่ะ damn right อ่ะ เอากูหลุดอ๋อกูไม่ได้เลือกกูต้องยืนในวงแดงโอ้ซูมิไปชนกลุ่มน้อยเพื่อนกูดูกันต่อสู้นี่อยู่อ่ะใครมันแปลอะแกะคือเหี้ยอะไรอ่ะโอ้โหชื่อแรมไม่ใช่เหรอวะ
อ้าว นี่ อะไรแก่วะ
แรมหรือวะ
ทำไมมันแปลว่าแก่วะ
กูไม่รู้เพื่อน
กูรู้จักแค่แรมอะ
โอเคไอพวกชนกลุ่มน้อยโดนกูแน่
อนิเมะไม่ดัง
เออนี่ไงอนิเมะไม่ดัง
ไอพวกอนิเมะไม่ดัง
ไอพวกอนิเมะไม่ดัง เอาไอ้เหี้ยหัวฟ้านี่หัวฟ้าเติมแบบนี้เลยเหรอวะ
ไอพวก อนิเมะเกรดบี
ไล่แทงโดดที่อะไรนี่ไง
อนิเมะเกรดบีเฮีย
<laughs> ระวังทวนลงนะเพื่อน <laughs> ลงก็ลงช่องกูด้วยแหละ <laughs> นี่เลี่ยนเฮ้ย
ใครคือกูวะ โอ้ยโอ้โหมันมาจากเรื่องเดียวกันนี่หว่า
โอลิเว มึงเลือกอะไร
กูอยากจะบอกว่ากูไม่ได้ดูบีดอะ
กูดูไม่กูไม่ชอบโอลิเมะ
แต่กูเคยเห็นตัวนี้ร่างเด็กอะน่ารักเลย
เออกูเลือกร่างเด็กเว้ย
อ้าว
อ๋อกูหลุดโอเค
กูหลุด
เฮ้ย
เอ้ย
กูโดนได้ไงวะ โอ้ยแบบเพี้ยนี่
อุ้ยอุรากา โอ้ต้อง อุรากาดิ
bro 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 อุรากา number one number one
<laughs> อย่าเลื้อนไอ้เหี้ย
อุรากา number one จิซุรุฮูฮูฮูจิซุรุฮูฮู
ตัวอะไรโอ้โห โดน โดน <laughs> อุ้ย
ฮิมิโดดิวะฮิมิโดดิวะ
ฮิเมโนะเดี๋ยววะ
ฮิมิโดดิวะ
ฮิเมโนะเดี๋ยววะ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ถึงกูจะดูแค่ตอนเดียวก็เถอะ
นี่ไอ้ชนกลุ่มน้อยโอ้แดงโบรแล้วเท่ากันเลยอ่ะเฮ้ยทำไมมันเลือก
โอ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
เด็กเปโดวะไอ้เหี้ย
มันมาจากเกมไอ้เหี้ย้
โอ ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ตัวอะไรวะ
นอนนันทนาการแม่งแปลไทยได้เหี้ย
เฮ้ยโอ้โหโนบาระดิ
โดบรโดบราบรโดบราบรบร
โนบาระดิ
แม่ง
The best one ที่ดู
มึงไม่เลือกโนบาร่าแบบเหี้ยแม่งไม่ใช่อ่ะ นั่นแหละชนกลุ่มน้อยเหี้ย อะไรอ่ะหัวชมพูนี่ใครอ่ะ
ไม่ เดเบไม่ดัง
โอ้โหเนโร่อ่ะ
เฮ้ย ไอวีฟเชนซอยเฮียกูไม่เคยดู
อ้าวมึงเลือกอะไรอ่ะ
กูก็เลือกที่กูดูดีวะ
อ้าวงี้มึงก็ต้องหักกับกูดิ ไอ้เหี้ยอันนี้อนิเมะชนกลุ่มน้อยเหี้ยมึงโดนแน่เหี้ย
เฮ้ยไม่ต่างกันไอ้เฮียมันไม่ต่างกันเฮ้ยเอามันดิเออเฮ้ยไอ้เชี่ยทำไมตรงนี้โดนลม
กูเริ่มมึงก่อนเลย หัวมึง นี่ไงอนิเมะชนกลุ่มน้อยอนิเมะชนกลุ่มน้อยมึงต่อเลยมึงต่อเลยไอ้เหี้ยมึงต่อเลยอนิเมะชนกลุ่มน้อยไอ้เหี้ย
จะสู้ได้เหรอ สู้ได้เหรอ โอ้กูตายกูตาย
เฮ้ยเฮ้ย noob noob you noob noob
นูบ
noob โอ้ยมันชกกันแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยมันชกกันแล้วเพื่อนแม่งเด็กเราบอกชกกันแล้ว
การต่อสู้ของไวฟุแต่ละคน ใครวะ
มาฮิรุไงเพื่อนกูเคยดูอยู่
อะไรคือไวฮิโร่
มาฮิรุจากเรื่อง ชื่อเรื่องเฮียไม่รู้กูจำไม่ได้เว้ยแต่ก็ เดโย ไอ้ชนกลุ่มน้อยโดนกูแน่เอ้ยกูบักกูบัก
พุ่มไอ้เชี่ยมึ
เพื่อนกูบัก
งเป็นตัวอะไรกัน
เพื่อนกูบัก
อ้าวเดี๋ยวกูช่วยมึง
เดี๋ยวกูช่วยมึง เดี๋ยวกูช่วยมึง เอาแล้วกูบักยาวไอ้เหี้ย กูรีตัว นี่
No
นี่
เฮ้ยไอ้แฟนเช่านี่มา
มารินดิวะแฟนเช่าเฮียอะไรไม่ใช่เพื่อนมารินเพื่อนเดี๋ยวพาเพื่อน
เฮ้ย อิโน่ดิ ไม่เคยดูหรอก
อ้าว
อันนี้ไม่ดัง
อ้าวงี้มันก็หักกับกูดิ อ้าวไม่ดังเหรอ
อันนี้แฟนเช่าเลยไม่ดัง
ไอ้ภาคสองดังอยู่เพื่อนโดนแน่ชนกลุ่มน้อยเฮีย โดนแน่ชนกลุ่มน้อยเฮีย
ได้ไง
เฮ้ยไม่ด่าฟ้า มึงเติมเหรอ
ดาวฟ้าโดนกู
นี่ฮะต้องมารินจากหนุ่มเย็บผ้าเดี๋ยววะ
ไข่หนุน
อย่ามาด่าเรื่องอะไรไม่รู้อะ
ยามาดะ <laughs> ยามาดะเรื่องอะไรวะ
พาวเวอร์ อย่ามาด่าฮูอ่ะอย่ามาด่าฮูอ่ะมา
เดี๋ยวขอเลือก power แล้วกัน
อย่ามาด่าฮูเฮียใครอ่ะ ไม่รู้จักนี่
โดน
โดนกู power ไปดิ นี่ไง
ดู
พาว เฮ้ยเอากูเลือกไม่ได้กูเลือกไม่ได้กูเลือกไม่ได้เว้ยกูเลือกไม่ได้
กูเลือกได้แล้ว
กูให้อาสนะแล้วกัน ฉันกุมน้อยแล้วกูบัก
นี่ไง
แล้วกูบัก ฝากจัดการด้วยเพื่อน
เนี่ย power เฮียอะไรสับปัญญาอ่อน
ไอ้เชี่ยแม่งที่แรกกูจะเลือก power เลยกูเห็นอาสนะกูแบบ damn bro มันก็รู้ๆอยู่แล้วปะ โอริฮิเมะโอ้โหกูไม่ชอบอะ
ขวา ขวาเดี๋ยวว่าเฮีย useless godnet อะทั้งกองนั้น
ไอ้เชี่ยกูบอกเลยนะไอโอริฮิเมะจากเรื่องบีนะไม่มีคนเป็นนางเอกเว้ยสำหรับกูอะเรื่องมันปูไหม
มันเป็นนางเอกเหรอ
เออมันเป็นนางเอกเว้ยแต่เรื่องมันปูมาให้แบบรูเคลียร์ขนาดนั้นแล้วอะแต่แบบ ไอ้เชี่ยจานนักแต่งมันก็หักหลังคนดูไอ้เชี่ยกูตายเพื่อน ช่วยกูด้วยเพื่อน
มึงมันไร้ประโยชน์ไอ้เหี้ย
กูตาย
ไม่อะเฮ้ยยูกิ
เออเฮ้ย ยูกิมุระ อ๋อยูกิดีวะยูกิดีวะไอ้เหี้ยมิสุฮาระนี่อยู่ไอ้เหี้ย กูไม่อยากพูดไอ้เหี้ย
เรื่องแฟนเช่าไหม
เออแฟนเช่าแต่แบบมันเล่นลิ้นเกินอะเรื่องเหี้ยนั่นอะกูดู
เห็นในก้าวก็ชวนกูมันบอกว่าอย่าไปดูเลยเพื่อนอะไรเงี้ย
เออใช่อย่าไปดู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 
ดูดิยังไม่มีใครเลือกเลยอ่ะ
เออไม่สนใจแหละไอ้เหี้ย กูขอแล้ววะเฮ้ยเล็ม
เออเล็ม
อ่ะใครอ่ะใครอ่ะคาเมะใครอ่ะใครอ่ะฮูไม่รู้จักเลยใช่ไหม
ฮะ
โอ้ยเท่ากันเท่ากันเท่ากันอ๋อกูจำได้แล้วเรื่องที่อะไรอาคาเมะกับคิวอะไรสักอย่างเนี่ยที่ว่าแบบ
ใครอยู่
อ๋อ
คิวเยลโล่
กูโดนโคคุชิโบแทงดาบเดียวตายเลยเมื่อกี้ แม่งมันใช้ปานจันทาใส่กูไอ้เหี้ย
มันเก่งนะเออเราลองไปหาพวกตัวผู้ชายดูไหม
มีเหรอตัวผู้ชาย
ไอเกมอย่างนี้มันน่าจะมีนะ
ได้ดีได้ดี เฉย